stream สดของเราครั้งนี้นะครับผมสนับสนุนนะฮะโดย
Defense Derby
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้บน App Store Google Play Store และ Galaxy Store
อย่าลืมอุดหนุนกันได้นะครับผมสำหรับเอ่อสปอนเซอร์ของเราเข้าไปคนละหนึ่งจึ๊กนะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมอันนี้ผมเข้าเล่นไปแป๊บเดียวนะครับผมผมก็รู้สึกได้ว่าเออเกมมันสนุกดีแล้วก็ภาพสวยนะครับผมมันเป็นเกมแนว Tower Defense แต่เป็น Tower Defense ที่สามารถเล่น PVP แบบคนอื่นได้ด้วยพร้อมกันสี่คนนะครับผมผมว่าเกมมันก็เพลินดีแถวเข้าใจง่ายเลยนะเอาจริงไปโหลดมาเล่นแป๊บนึงก็เข้าใจง่ายแล้วแต่จะอธิบายอีกทีนึงแล้วกันให้เอ่อสำหรับใครที่แบบว่าเออเกมมันเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะแบบว่าน่าสนใจแล้วก็กดเข้าไปดาวน์โหลด ที่นี่มันจะมีหลายโหมดนะครับแต่ผมคิดว่าโหมด PVP น่าสนใจสุดแล้วนะครับผมเนี่ยมันจะมีสี่คนเนี่ยไอ้สามคนก็คืออยู่คนบนหัวเราเนี่ยเนี่ยอ่า wave หนึ่งมี monster สิบตัวแล้วมันก็จะมีเอ่อการ์ดมาให้เราเริ่มต้นสุ่มมาการ์ดเราค่อนข้างกลวกเลยล่ะนะครับผมอ่าแล้วก็มาลงก่อนโอ้โหการ์ดเราอย่างไก่เลย ตีตีใกล้ทั้งนั้นเนี่ยครับผม การ์ดเราไปอย่างไก่ เฮ้ย โอ้โห บ้านแทบจะโดนระเบิดตั้งแต่ตาแรกนี่แหละแล้วคือพอเธอตัดถัดไปเนี่ยมันจะมีเงินมาเห็นไหมแล้วมันจะมีตัวละครมาให้เราประมูลแข่งกันอ่าผมจะลงไปเก้าบาทแล้วกันอ่ะ ไอตัวนี้ผมซื้อมันเก้าบาท คนอื่นมันจ่ายกันแปดบาทแล้วก็เก้าบาทดังนั้นคนที่จ่ายเงินเยอะที่สุดจะได้ตัวละครไปแล้วก็หักเงินไปเงินผมเหลือสิบสามบาทแล้วผมก็จะได้ตัวละครนี้มาช่วยสู้ คนที่คนที่ประมูลได้น้อยก็ก็ไม่ได้อะไร อ่านี่มันด่านสองไอตัวละครที่ผมประมูลได้มาเนี่ยมันก็เริ่ม มันก็เริ่มช่วยผมได้เยอะขึ้น อ่านี่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ turn ถัดไปนะครับเราได้เหรียญจากด่านมาอุ้ยซาลามันเดอร์ตัวนี้มันอัปเกรดของผมได้นะผมอยากได้เหมือนกันนะฮะ ผมจะลงไปอีกเก้าบาทแล้วกันผมอยากได้เหมือนกันแต่ไม่อยากทุ่มเยอะ แปดบาทเก้าบาท ไอ้เหี้ยนั่นเอาไปสิบเอ็ดบาทแต่ถือว่ามันเสียเงินไปตั้งสิบเอ็ดบาทเลยมันเสียเงินไปเยอะมากเราเราไม่ได้ตัวละครมานะครับแต่ว่าเราได้เหรียญมาสองเหรียญเอาไว้เผื่อประมูลรอบหน้านะครับผมไอ้นั่นมันเสียไปตั้งสิบเอ็ดบาท มันอาจจะถังแตกในช่วงท้ายก็ได้ทำไปเล่นไปถูกต้องไหม นี่มันมีการสลับตำแหน่งด้วยเพื่อให้มาช่วยกันตีเฮ้ยช่วยกันตีหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวตายนะฮะอ่าเรียบร้อย เอออ๋อนี่ไม่มีนะฮะแต่ว่าเราได้ มิโนทอร์ซึ่งแม่งระยะตีโคตรโคตรสั้น ระยะตีแม่งโคตรสั้น อ่า เรียบร้อยนะครับผม first clear ไอตัวกลางมันมันจะตายอ่ะไอตัวริมตายก่อนนะครับผมเหลือเชื่อ นักเวทอัคคีมันมีสิบแปดบาท ผมว่าผมเอาไปสิบเอ็ดบาท ผมไม่ได้อยากได้มาก มันรู้เหรอวะว่ามันมันนี่คือตัวสุดท้ายของมันแล้วล่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้คือผมรวยสุดแล้วผมมีเงินประมูลเยอะมากแล้วมันไม่สามารถ แล้วมันไม่สามารถประมูลแข่งกับผมได้แล้วเพราะเงินมันน้อยเก็ตไหม แต่ผมต้องรอดตรงนี้ไปให้ได้นะฮะ วิ แต่ผมต้องรอดตรงนี้ไปให้ได้เว้ย ผมต้องรอดตรงนี้ไปให้ได้เว้ย ถ้าผมรอดตรงนี้ไปได้ก็ไม่เหลือครับสบายๆครับ อ่า รอดเว้ย รอบนี้มันมีเงินเท่าไหร่ โกเลมมันมีสิบบาท ผมจะลงไปสิบเอ็ดบาท ผมจะไม่ให้ตัวมันแล้วนะครับผมอืมมันจะลงสิบบาทแต่มันมีเงินแค่นั้นไงแต่ผมมีสิบเอ็ดบาทนี่คือโลกแห่งทุนนิยมแล้ว อ่าเนี่ยแหละก็คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับผมอุ้ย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 ไหวไหมเนี่ย อุ้ยไหวไหมเนี่ย เลือบอุ้ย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  อ้าวตายไปเลย <laughs> ไอ้ข้างบนผมตายไปเลยเนี่ยผมผมเองก็เกือบตายเหมือนกัน เนี่ยแหละก็เนี่ยแหละนะครับผมก็คือวิธีการเล่นคร่าวๆเกมนี้แบบ พี วี พี พอเห็นภาพไหมนะครับผม คือมันจะมีตัวละครที่เราได้อยู่แล้วอ่ะมันเป็นเหมือนแบบในเด็กอ่ะเนี่ยตัวละครตรงเนี้ยนักเวทอย่างเงี้ยอ่ะมันมี up level ด้วยนะเว้ยคือมันจะทำให้ตัวที่เราประมูลมาเก่งเหรอตัวที่เราประมูลได้มามันจะเก่งเหรอจ๊ะสมมติว่าเราประมูลนักเวทมาอย่างเงี้ยเราเราเล่นสายนักเวทแล้วมาเจอนักเวทเราต้องเอาให้ได้และนักเวทที่เราประมูลได้มามันจะเก่งใช่ไหมเงินใครนำมันจะเอาเอาจำมอนจากในเด็กมาประมูลครับ โอ้โหนี่คือโลกของทุนนิยม อันนี้ได้อยู่อันนี้ดูคุ้มเลยมันได้มันได้แพ้ตัวหนึ่งเลยไม่เหรอกับเงินกับแพ็คหนึ่งพันกาชาตัวทองสุ่มเพชรเขียวนี่ไงเอาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันปะเราจะตำกันสักนิดหน่อยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เพื่อเล่นกันเพลินดีมากโอเคเอ่อจดหมายมาเอานิดนิดหน่อยหน่อยขำๆพอ นะครับผมขำๆพอ อ่า โอ้ย โอ้สามดาวนี่ถือว่าหายากแล้วใช่ไหมเปิดการ์ดแห่งโชคชะตาอ่าได้หนึ่งทีอ่ะ โชคชะตาหมาป่าจอมสัตว์ ขอเป็นมนุษย์มาก่อนอันดับแรก พาลาดินอู้ ไม่มีพาลาดิน ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นตู้กวกเฮ้ย สามดาวโอสบโอมันมันมันเป็นสายสัตว์อะ เฮ้ยขอสี่ถึงห้าดาวใช่ไหมเราต้องการสี่ถึงห้าดาว เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ ผมได้ตัวนี้มาสองตัวแล้วผมควรเปลี่ยนสายเลยไหมเนี่ย ผมได้แต่ตัวสัตว์ป่ามาว่ะ ได้อีกหนึ่ง multi เนี่ยผมไปครับ หนูจอมโจร หนูจอมโจร มีมาไหม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อ๋อเอาคุณนึกว่าสี่ดาวหรือห้าดาวมันมี cutscene แบบนี้สามดาวเองเหรอเซเลียโอ้น่ารักน่ารักมากเนี่ยครับผม น่ารักมากเฮ้ยนี่ไงเห็นประตูรู้เลย เอ้า โอ้โห้าดาวนี่คือคุณเปลี่ยนสายเลยกูเปลี่ยนสายการเล่นเลยทีนี้ไปสายสัตว์ดีกว่าห้าดาวปุ้ยสัตว์ป่าสาม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาปุ้ยสัตว์ป่างั้นเราลองมาจัด deck beast แล้วลองเล่นดูก่อนสักตาหนึ่งดีกว่าไหม อ่า
Ta-da!
ชาดา แล้วเราจะเอาแบบ only beast ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวพิษ damage over time ราวๆประมาณนี้น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมยังงงๆอยู่นะฮะนกฮูกออกมังกรต้องมีดาเดี๋ยว wave เยอะๆไม่มันเคลียร์ไม่ได้เอ้ยมันเริ่มลึกแล้วพอมันเริ่มลึกมันเริ่มมันแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะ อ่าแมวไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คือ slow อ๋อกดตรงนี้มันมีบอกอยู่ถือว่าดีมาก เวนดิโก้ we need เวนดิโก้เราจะเอาสิบเอ็ดบาท yeah เพื่อชนะไอ้เฮียนั่น เราแค่เราแค่จ่ายเพิ่มมาสิบบาทบาทหนึ่งถือว่าไม่เป็นไรครับ เวนดิโก้สองดาว อ่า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 ตัว slow ต้องมี โอเค first clear โอเคตอนนี้เหลือสิบเอ็ดบาทนักเวทน้ำแข็ง ผมจะลงไปแปดบาทแล้วกันนะฮะ โอเคเพราะเราไม่ได้อยากได้นี่ครับผมเฮ้ยนี่มันมันเข้าท่าเหมือนกันนะ คิริคอนเหรอโอ้โห เฮียแล้วลำบากแล้วตอนนี้ เอ้ย โอ้ยเวนแล้วโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไอคนกลางมันเล่นอะไรของมันวะนะมันโดนอักอักอักเลยนะ อืมมิโนโทเหรอแจกฟรีเหรอมิโนโททำอะไรได้นะ มันเพิ่มโอกาส critical ให้กับ unit ที่อยู่ใกล้เพิ่มโอกาสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกายภาพ ดังนั้นมันต้องมาอยู่ใกล้มันต้องมาอยู่ใกล้ตัวเราเว้ย มันจะเพิ่มโอกาส critical ให้กับตัวเราเว้ยเพราะตัวเราเป็นกายภาพส่วนไอเยติกับกับเอ่อแมวมันเป็นสายเวทมันลึกเหมือนกันนะครับ พอลองคิดดูดีๆมันลึกเอาเรื่องนะครับ เอ่อเงือกน้อยตัวบ้าตัวบออะไรก็ไม่รู้นะครับผมเราจะเอามันสักเก้าบาทแล้วกันผมคิดว่าเก้าบาทน่าจะได้ไปที่สองนะฮะตัวบ้าตัวบออะไรไม่รู้ อ่า <laughs> เอาก็เอาไว้ก่อน จะเกาะตัวเป้าหมายเมื่อเป้าหมายมี เอช พี เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หยดน้ำจะระเบิดออก โอ้ ดังนั้นคือต้องมันต้องยืนตัวแรกเว้ยดังนั้นมันต้องยืนตัวแรกเว้ยใช่ไหมเดี๋ยวสลับกันนะฮะ พาลาดินอ่า กูไม่ได้อยากได้เลยพาลาดินอะไรวะเนี่ย ผมจะลงไปเก้าบาทแล้วกัน ไม่อยากได้เลยเอ้าได้ทุกคนบอกเลยว่าได้ทุกคน <laughs> มังกรไฟเราต้องเอาครับ ไอ้นั่นมันมีเจ็ดบาทไอ้นั่นมันมีโอ้แล้วมีแปดบาท มึงจะเอาไปทำไม มังกร ไฟไอ้หอกเอ้ย
A tough nut to crack.
นี่มันอยู่ตรงนี้โอเค คิดวิเคราะห์แยกแยะ สบายสบาย เรามันโคตรเก่งนะครับผมมีโนทออยู่ตรงนี้ มันก็จะได้ buff ให้กับหนู เหมียวนักเวทขอกูเถอะเหมียวนักเวทราคากลางสิบบาทอะไอ้นั่นมีเงินสิบสองบาท เอ้ยกูไม่ให้เว้ย
More.
กูไม่ให้แม่งเอ้ยกูชักชักหน้าไปถึงหลังหรือเปล่าไม่รู้นะแต่กูเอามาแล้วนักเวทสองดาว เพิ่มความเร็วไปเท่าไหร่เนี่ยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีมาก เพิ่มโอกาส critical ไม่จะคลิเลยไอเวน ไหนเงินกูเนี่ยไอหนูเอ้ย อุ้ย เงินไม่เห็นขึ้นมาสักบาทหนึ่งเอาตายไปเลยนะมันไม่โอ้โหสบาย เนี่ย ผม
First place. Looks good.
เอ้ยมันก็พอถูไถ่ไปได้อยู่นะครับ พอถูไถ่ไปได้อยู่นะ ทีมของเรามันก็พอไปได้อยู่นะ พอดึงดึงไปอยู่นะฮะช่วงแรกๆไงนะครับช่วงแรกๆก็ยังเจอไม่ตึงมาก โอ้โห อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูครับอันนี้คือโหมดสร้างห้องคือมันจะมีแบบว่าลูกเล่นเยอะมากอันดับการ์ดสูงสุดก็คือการ์ดสองดาวหรือหรือสามดาวหรืออะไรเงี้ยเหรอคือแบบซ่อนเงินที่มีได้เลยนะต้องมานั่งจำเงินเองนะ ปรับสมดุลให้ผู้เล่นให้เท่าเทียมกัน อืมเปิดเผยฮีโร่ซ่อนชิปเล่นยากมาก ไอซ่อนชิปนี่ผมว่าน่าจะเป็นแบบ พี วี พี ระดับสูงอะ อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มก่อนนะฮะ โอเค โอเคมาละมาละ มาละเต็มละตอนนี้ แป๊บเดียวก็เต็มเลยอ่ะนี่ครับผมโอเคมาเอออันนี้เดี๋ยวขอสามคนนะครับผมเล่นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวแคปหน้าจอสกอร์ไว้ด้วยเดี๋ยวจะแจกเพชรตามไปนะฮะ มา เราจัด balance แล้วเรียบร้อยดังนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะ เฮ้ยอันนี้คือมันการันตีฮีโร่ว่ามันได้ห้าดาวเลยเหรอ มันเท่ากับว่ามันเป็นเหมือนห้อง custom ที่แบบว่าไม่เกี่ยวกับเทพทูใช่ไหม อืม มาครับเอ้ยดีนะดีนะวัดกันที่ความเก่งล้วนๆ เอาล่ะเนี่ยผมนักเวทน้ำแข็งงั้นเหรออุ้ยมันเห็นปะมันเห็นเงินในมือกูอะไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกนี้มันเห็นมันเห็นเงินในมือผมแปดบาทพอ มีคนลงศูนย์บาทด้วยอ่ะมีคนลงศูนย์บาทด้วยมันเล่นแผนต้นเกาจิ้งเหรอฮะมึงอ่ะ บัฟศูนย์บาทเพื่ออะไรวะมันแย่งเหมียวนักเวทกันนะครับเนี่ยไอ้คนกลางมันเอามาแล้ว บ้าเอ้ยตัวละ บ้าเอ้ย เชี่ยบ้าระเบิดเจ็บมาก โกเลมตำนานเหรอวะ ผมเอามาสิบบาทแล้วกัน ผมมีเงินเยอะสุดแล้วไม่ได้อยากได้นะแต่ว่าผมต้องการเพิ่มบอร์ด เชี่ยมันเก่งเหรอวะ
Don't worry,
ไอ้เหี้ยนั่นมันไอ้เนี่ยมันทุ่มสุดตัวเลยเว้ย
already.
เคสวยละสวยละสวยละ มันระเบิดแบบนี้ อย่าละ อ้า อะไรเนี่ย
Not
กูแพ้แล้วโอ้โห
the same.
อย่าลืมอย่าลืมแคปหน้าจอด้วยนะฮะ หน้าจอนี้แหละมา โอเคเล่นเป็นละ แคปหน้าจอนี้ไปนะฮะ แต่เรานี้เราเล่นเป็นละแล้วโหมดนี้ผมชอบตรงที่ว่ามัน มันเท่าเทียม เยติ slow อีกแล้วเหมียวนักเวทเพิ่มความเร็วทรงนี้เราขอแค่ damage ถ้า damage ได้มาเราเราเอาเรื่องแน่นอน อ่าสบายสบาย first clear ตานี้เราจะไม่ที่โหล่เพราะเราเก่งแล้ว
Friends are
นักเวทอัคคีมันลงกันโหดมากเมื่อกี้ตานี้เราจะลงสิบบาทก็พอเพราะเราไม่ได้อยากได้อะไรนะฮะ มันลงสิบห้าบาทเลยถ้าตัวมันเอาอะใช่ไหม ของจริงว่ะโอ้ผมเข้าใจละมันเอานักเวทอัคคีเป็นสองดาวนะครับผม มังกรไฟ สิบห้าบาท สิบห้าบาทมังกรไฟผมเอาครับ สบายสบายโอเค ไอตัวนั้นมันจะตายแล้วมันไม่ได้อะไรเลย
All right, here we go.
โอ้ย มาโซบไอ้ กูเองก็ยังไม่ไหวเหมือนกัน
Boring no.
โอ้ยนี่คือตัว damage เราเลยครับ ยี่สิบบาทไปเลยครับอี ยี่สิบบาทไปเลยครับหูยเกือบเห็นไหม
A piece of cake.
ต้องยี่สิบบาทไปเลยเพราะว่าทุกคนมันมีเงินยี่สิบบาทยังไงเราก็ได้แค่นั้นถูกต้องไหมฮะ ผมอยากให้มันอยู่ใกล้กับ ผมอยากให้มันอยู่ใกล้กับไอ้แมวอ่ะแต่ว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ว่ะ ซอยเลยอยู่ใกล้แมวแมวมัน เพิ่มความเร็วในการโจมตี เฮ้ย เฮ้ย โห
All right, here we go.
เชี่ยอะไรเนี่ยเกือโอ้โห จริงดิ อ๋อตะกี้เออตะกี้มันสลับกัน buff ดาบกับ buff นักเวทหายไม่ว่า
Even Homer sometimes nods.
อวสาน เนื้อผมเฮ้ยก่อนนะ นี่ไง ปิดราคากลางเอ ลุย มังกรและหนูเอาหนูมาเก็บตังค์ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมไงใช่ไหม ยิ่งเหนือ buff critical ด้วยยิ่งเฟี้ยวเลยถูกไหม แต่ว่าแม่งเอ้ยมังกรแม่งโคตรกลวก เงินกูเด้งวะเนี่ย บ้าเปล่าเวนดีโก้ slow แหลก ราคากลางไม่มีว่ะ สิบเอ็ดบาทเวนดีโก้สาย slow
No money, more problems.
easy อ่านขาด นี่เวลาขยับ monster เราต้องคำนึงถึง buff ด้วยไง ไม่ให้ buff มัน ไอ้นั่นไปโหไอ้นั่นโดนไปกี่ damage วะนะ คนธนูกีกี้เพราะนี่คือการแข่งขันที่สูงมากครับมนุษย์สามคนผมลงไปเลยสิบสองบาทเชื่อกู แม่งลงยี่สิบบาทในตัวนี้เนี่ยนะตัวที่สองเนี่ยนะ มึงนั่งไปเลยยาวๆ ปล่อยทิ้งไปนี่ถือว่าพลาดแล้ว
If I win,
นักเวทฝึกหัดตะกี้มันโดนกันไปยี่สิบบาทใช่ไหมอย่างมันน่ะรอบนี้มันยังไงก็ต้องมีคน
scholarship?
ลงแบบยี่สิบบาทสิบห้าบาทแน่นอนเราลงสิบสี่บาทไปเลยยังไงก็ไม่ได้ครับ อ่า แม่งลงยี่สิบเอ็ดบาทเพราะแม่งกลัวกันใช่ไหมคือมันเป็นคนสามคนไงมันเลยกลัวกันแล้วตอนเนี้ยคนมันจะโถมเงินแข่งกันแล้วตอนเนี้ย <laughs> อ๋อเยติแคละเหรอ ประหยัดโคตร
So obvious.
ซาลาแมนเดอร์โอ้โหไม่มีใครอยากได้เลยมันมาจากไหนวะเนี่ยผมลงผมลงไปสิบสามบาทนั่นแหละไปเงินน้อยสุดมันลงสิบสามบาทอยู่แล้วผมไม่อยากไปที่โลนะฮะ ผมต้องการเงินหนึ่งบาททุกทุกรอบ วาย
No money, more problems.
ตายแล้ว ซวยละ เงินกูเหลือศูนย์ เชี่ยผมโคตรเกลียดพลังนี้เลยแม่งโคตรโหด มันสุ่มไม่ยั้งแบบนี้ เราเราปรับเปลี่ยนแก้แก้ไขไม่ได้ย่าคือโอ yes เอาอะที่สองแล้ว มันต้องคิดว่าผมลงแปดบาทอยู่แล้วผมลงไปเจ็ดบาทแล้วกันมันอาจจะลงแปดบาทก็ได้ไงแกล้งให้ผมเงินหมด เห็นไหม เห็นไหมคือมันจะเอาไปด้วยแล้วมันจะแกล้งเงินผมด้วยไง ไอ้เปรตนี่มันคิดว่ากูโง่ไง เฉยไม่ผ่านว่ะ จีจี จีจี โอเค อืม จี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  แต่ผมว่า stream ถัดไปนี่มันต้องจัดทัวร์นาเมนต์แห่งความตึงกันหน่อยละมั้ง มันมีห้อง custom สี่คนจัดทัวร์นาเมนต์แห่งความตึงกันไป คือแบบชนะเอาไปเลยสี่โค้ดสมมุติว่า gem หนึ่งร้อยเงี้ยชนะเอาเอาชนะเลิศเอาไปเลยห้าโค้ดอะไรเงี้ย เล่นจนติดเกมดีมากระบบโคตรดีเออระบบมันเพลินมากนี่ครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์การ stream สดของเราในครั้งนี้นะครับผม
Defense Derby เล่นจนแบตหมด
เพลินเกินห้ามใจนะครับผมวางแผนกลยุทธ์สุดเหลี่ยมแบบเรียลไทม์ PVP สี่ คนมีโหมดการเล่นเยอะแยะมากมายสนุกท้าทาย PVP กับเพื่อนก็เรียกได้ว่าสปอนเซอร์สนับสนุนกันตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับเกมดีจริงๆเล่นกันแรกติดเลย
เฮ้ย มึง มึงอะแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอ้ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ไอ ดี Twitch ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย